ครับผมพี่น้องก็สวัสดีตอนเย็นๆเนาะครับผมประมาณสี่โมงพี่น้องสี่สี่โมงสิบห้านาทีเนาะ ก็มาพอกับช่องลุงทองอีกคือเก่า ครับผมมื้อนี้ลุงทองก็สิพามาฉีดมัน เนาะครับผมฉีด มันสำปะหลังไฮ่นาเนาะพี่น้องเนาะ มันสำปะหลังในหน้าเข่าพี่น้องเนาะครับผม ลุงทองก็ สิพาพี่น้องมาฉีดพ่นตอนเย็นๆครับผมตอนเย็นๆแต่แดดก็ยังส่อง ถือว่าห่อนอยู่เนาะพี่น้องอากาศห่อนแห้งครับผมอยู่บ้านลุงทองอากาศห่อนแห้ง ส่วนผสมของลุงทองก็ คือเก่าพี่น้องกับมีมีมาเพิ่มอยู่ตัวหนึ่งเนาะครับผมมีมาเพิ่มอยู่ตัวหนึ่งกับบ่ได้แม่นปุ๋ยเนาะครับผม บ่ได้เป็นปุ๋ยเป็นหยังเนาะครับพี่น้องนี่ก็คือ นี่พี่น้องนี่นี่ขวดนี่เนาะ นี่คือน้ำส้มควันไม้พี่น้องน้ำส้มควันไม้ที่ลุงทองเคยทายลงให้พี่น้องในเบิ่งคลิปกันก่อนเนาะ นี่ลุงทองก็มาผสมสีใส่มันสำปะหลังน้ำครับผม แก่ใบหยิกใบด่างเนาะครับผมอาจสิบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่าบ่ได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะ เนาะครับผมนี่ก็น้ำมัก นอกกล้วยพี่น้องนี่สีน้ำดำน้ำมักนอกกล้วย อันนี้ก็น้ำมักผลไม้ร่วม นะครับผม อันนี้ก็ปุ๋ยเกล็ดพี่น้องปุ๋ยเกล็ดเนาะสูตรสามสิบสิบสิบ อืมลุงทองก็ได้ผสมไปแล้วครับจังลุงทองที่เคยบอกเนาะ ตัวนี้ก็ร้อยซีซีตัวนี้ก็ร้อยซีซีเนาะครับผมนี่สองอย่างนี่ก็อย่างละร้อยซีซี นะครับตัวนี้ก็ฝาหนึ่ง นะครับตัวนี้เป็นสารจับใบพี่น้องนะครับผมปุ๋ยเกล็ดลุงทองก็ใส่สองช้อนนะครับผมนี่ สองช้อนต่อน้ำสิบหกลิตรของลุงทอง นี่ทางลุงทองก็ ลุงทองก็ผสมไปแล้วครับนี่ลุงทองผสมไปให้ เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำออกสี ดำๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะครับผม หอมหอมพี่น้องหอม หอมไอ้น้ำส้มควันไม้เนาะครับผมหอมบ่มีเหม็นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอีกอย่างหนึ่งกะน้ำส้มควันไม้นี่กะกำจัดกลิ่น กำจัดกลิ่นได้ดีเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นน้ำมักอีหยังก็ช่างที่เพิ่นเหม็นเนาะครับผมกะใส่น้ำส้มควันไม้ กำจัดเนาะครับผม ระงับกลิ่นบ่แม่นกำจัดเนาะครับผมระงับกลิ่นได้ดีทีเดียวเลยครับผม อ่ะครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องลุงทองก็คงสิบ่ได้ฉีดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ การฉีดพ่นกะ เออกะคงจะพี่น้องก็คงจะหูอยู่แล้วเนาะครับผมการฉีดพ่นเนาะ ครับผม ลุงทองกับบ่มีมือที่ถือในการ ถ่ายกล่องเนาะพี่น้องเนาะอืม กะอ่ะกับประมาณนี้แหละครับผมขอให้โชคดี ในวันปีเก่าจนหอดวันปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ลุงทองกับสิขอโต้ ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบให้ มันสำปะหลังในหน้าของลุงทองแล้วก่อนเนาะครับผม ใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องสวยงามขึ้นแล้วนะครับผม อ่ะก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับผม